วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ กินข้าวกับหยังครับ
ผัดดอกกะหล่ำผัดยอดกะหล่ำ
ผัดยอดกะหล่ำ
ผัดแหนงกะหล่ำ
อย่าเขินกล้องนะครับอย่าเขินกล้องนะครับ ปกติก็ วันนี้นะครับ ก็นำสูตรเลขมาฝากแฟนช่องนะครับ ปกติพี่เขาจะไม่พูดนะครับ แต่อันนี้โดนผมบังคับให้พูดรอบนี้ ปกติจะไม่ค่อยเข้ากล้องนะครับ นี่เราก็อยู่กันแบบนี้นะครับ อยู่กันแบบง่ายๆนะครับ กินกันแบบเรียบง่ายนะครับ ชีวิตก็อย่างนี้แหละครับ อย่างเงี้ยหม้อแหกแตกกระปุกก็ นี่ห้อยๆลุงตรงติงอย่างนี้แหละครับหน่อมงหน่อไม้เอ่ยอะไรเอ่ยก็ นะครับ มีอะไรก็กินกันง่าย ๆ นะครับ กินกันง่าย ๆ วันนี้ผมก็ทอดไข่กินไปแล้วนะครับ1 ฟอง2 ฟอง3 ฟองกับ ปลากระป๋องก็ว่ากันไป งวดที่แล้วเห็นได้ข่าว ว่า งวดที่แล้วฟันสี่มาจริงๆ
ฟันตั้งแต่งวด วันที่16เดือนไหนวะ
กี่งวดแล้ว
งวดบางงวดก็เข้าบางงวดก็ไม่เข้า
บางงวดก็เข้าบางงวดก็ไม่เข้าอันนี้
เมื่อกี้นี่ฟัน9แต่9กับ6มันกลับหัว
อ๋อฟัน4กับ9
บอง3กับ9ที่งวดที่แล้วนั่น งวดวันที่1บอกงวดวันที่1นั่นได้4ฟัน4ตัวเดียว
4ตัวเดียว มันมา04
มันมา04แล้วก็40
04 40ฟัน4
มางวดเมื่อกี้นี่ เด่น9กับ3มันได้9มันกลับหัว
อ๋อ 9 กับหัว
เป็น 6
งวดนี้มั่นใจว่าตัวไหนมา
น่าจะ3
มั่นใจแค่ไหน3
ก็ 80% น่ะถ้าไม่มา3ตัวบนก็อาจจะมาล่าง ถ้าไม่อยู่3ตัวบน
แต่หลัก3มาแน่นอน
หลัก3มาแน่นอน
หลัก3มาแน่นอน
มันเคยมันถ้ามันมาอย่างงี้มันจะเคยอยู่3ตัวบนเนี่ยมันจะอยู่ตัวหน้าก็มีอย่างงี้นะแต่ 2 ตัวท้ายน่ะไม่แน่ใจ
อ๋อถ้า3มา3มันจะ
ถ้าวิ่งถ้าเลขวิ่งให้วิ่งบนก็วิ่งบน3ล่าง3อย่างงี้นะ
วิ่งบน3ล่าง3แต่มั่นใจว่างวดนี้3มา
วิ่ง 3 มั่นใจว่า3อาจจะมา
3อาจจะมาแต่มั่นใจว่า3อาจจะมาแต่มามั่นใจว่ามาแต่ว่างวดที่แล้วก็มา
ใช่ มั่นใจ งวดที่แล้วนะ6กับ9มันกลับหัวแต่งวดที่แล้วนั่นมั่นใจ4มันมา4
อ๋อ
4 มาทั้งบนทั้งล่าง
มา 4มาทั้งบนล่างเลยเนาะ สำหรับงวดนี้พี่เขา ฟัน3นะครับบอกว่าหลัก3มาแน่นอน คิดว่าหลัก3ไม่อยู่ล่างก็บน ถ้าวิ่งก็น่าจะวิ่ง3
วิ่ง3บนวิ่ง3ล่าง
ถ้าคิดว่าจะซื้อ3จะซื้อ3ชอบเลขตัวไหนงวดนี้ มักตัวใดครับ
ซื้อตัวไหนไม่เคยออกเลยไม่ซื้อซะเลย
อ๋อเป็นคนที่ไม่ชอบซื้อแต่ชอบ
นานๆจะซื้อบ้างนิดๆหน่อยๆก็ผิดทุกงวด <laughs>
<laughs> ปกติถูกเลขบ่อยไหมครับ ถูกเลขบ่อยไหม
ไม่ถูก ปีหนึ่งอะครั้งสองครั้งสามครั้ง
อ๋อ แต่ว่าทราบข่าวว่าไปบอกคนอื่นถูกบ่อย
ถ้าบอกเขานะถูก แต่ตัวเองซื้อไม่ถูก
งั้นงวดนี้อย่าซื้อเด้อ
<chuckles>
งวดนี้ห้ามซื้อนะ เอานะครับ งวดนี้นะครับ งวดที่จะมาถึงนี้นะครับ พี่เขาบอกฟัน3 3มาแน่นอน แต่ว่าจะ3อะไร
จะสามอะไรบางทีสามอาจจะไปอยู่สามตัวหน้ากับสามตัวหน้า สามอาจจะไปอยู่เลขหน้าก็ได้ สามตัวบนอาจจะอยู่เลขหน้าก็ได้เลขสามเนี่ย
หลักร้อยใช่ไหม 3อยู่หลักร้อย
เออสามอยู่หลักร้อยเพราะมัน บางทีอาจจะอยู่สองตัวหลังก็ได้ มันเคยมาอย่างนี้นะ
อ๋อ ไม่หลักร้อยก็หลักสิบ หลักหน่วย แต่3มาแน่นอนนะครับ 3อะไรหรือเปล่า ถ้าใครชอบนะครับ หรือท่านใดชอบนะครับ ตรงกับพี่เขาก็งวดนี้พี่เขาฟันหลัก3ตรงใจกับใครนะครับ เป็นสูตรเลข ได้สูตร ปกติมีสูตรมีอะไรบ้างครับ มีสูตรมีอะไรไหม
มีอยู่แต่จำไม่ค่อยได้ ถ้าเป็นสูตรเมื่อก่อนน่ะ มันจะมีทำมันจะมีเลขหกตัว มันจะมาเป็นคู่ แต่จำสูตรเก่าไม่ได้
ไปจำไว้เร็วๆรอบหน้าผมกลับมาเดี๋ยวผมสิมาถาม
ใบเก่ามันหายก็เลยจำไม่ได้
โอเคนะครับ ก็อันนี้พี่เขาฟันนะครับ 3มาแน่นอนนะครับ งวดนี้ มาไม่มาเดี๋ยว เราไปลุ้นกัน
วันหน้าเลขออกวันไหนวันอังคาร
วันอังคาร น่าจะเป็นวันอังคาร
อังคารก็เป็นสามอยู่แล้ว
3
เขานับหนึ่งวันอาทิตย์ จันทร์สองอังคารสาม
แต่น่าจะ3มั่นใจว่า3 3ก็38 37 35 34
ประมาณนี้แหละ34 32 32นี่ก็เลขดังไม่ออกนานแล้ว ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่นะครับ อันนี้เก็บมาฝากนะครับ ทุกเรื่องราวนะครับ ก็ผมก็เป็นแนวทางนะครับ พอดี มาเยี่ยมพี่นะครับ แกก็อย่างนี้นะครับ ก็อายกล้องนะครับ อายกล้องเป็นธรรมดานะครับ คนไม่ค่อยเข้ากล้องนะครับไม่ค่อยได้เข้ากล้อง
เออดูไม่รู้วันอังคารมันจะมีวันไหน เออ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีหลักสาม ไม่ดูตัวนี้เด้อ มีตัวนี้มี นะเออมันจะเคยเข้าคู่บนเด้อคู่บนกับคู่ล่าง
3
ส่วนคู่กลางนี่ จะไม่ค่อยเหมือน เนี่ยมันจะมีคู่กลางอีกคู่หนึ่ง
3ก็ 35 แล้ว
ไม่ค่อยเหมือน
35 37 38 32เอาโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลัก3มาแน่นอน ถ้าใครชอบนะครับ เดี๋ยวสำหรับตัวเลขสำคัญนะครับ ผมจะมีการตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่งวดนี้ คุณพี่เขาบอกว่า3มา เดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะครับ ผมจะให้ดูสูตรนิดนึงนะครับ ดูสูตรนิดนึง สูตรนี้พี่เขาทำไว้นะครับ นี่นะครับ3นะครับติด3วันอังคารนะครับ3ก็3 3 7 3 8แต่ส่วนตัวพี่ก็ชอบหลัก3มากนะครับแต่ว่าในสูตรมันจะเป็นตัวนี้นะครับตัวเลขมันจะอยู่ในตารางนะครับอย่าจำบางคนบอกว่าอุ้ยเลขตัวมันเยอะตัวจังนะครับแต่ว่าเฉพาะอยู่ในตารางนะครับ
ตารางวันอังคาร
ตารางนะครับตารางวันอังคารนะครับอันนี้มีการจัดตาราง ตารางนี้ใช้ได้ตลอดนะครับ3อะไรนะครับ3ถ้าใครเล่นนะครับก็3 3 7 3 5 3 5 7 3 8 7 8 7 8ได้ก็ออกยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะชอบ81นะครับ ในสำหรับวันจันทร์ วันพุธนะครับก็มีหลายวันนะครับเอา อันนี้เป็นเลขกำลังวันนะครับหาดูได้นะครับค้างขึ้นค้างแรมนะครับ อันนี้นำมาเปรียบเทียบบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไม ใครก็มาพูดได้อะไรยังไงนะครับก็ผมก็ แนวทางนะครับแนวทาง วันอังคาร นะครับเอาอีกรอบนึงเอา ก่อนจากลาท่านผู้ชมไปวันนี้ มั่นใจ
ก็ไม่มั่นนะบางงวดมันก็ไม่เข้าบางถ้ามันเข้ามันก็เข้า3-4งวดติดกันบางทีมันก็จะเว้น
อ๋อแต่เข้า ก็คือเข้า3-4งวดติดกันเลย
แล้วก็จะเว้นไปงวดนึงแล้วก็จะกลับมาอีกนี่นะแต่ส่วนมาก9กับ6มันจะกลับหัวงวดที่แล้วมันเข้า9กลับหัวเป็น6
อ๋อ แต่งวดนี้มั่นใจ3
มันใจ3
80%
น่า
3
จะ 80% นะ3
80% ก็ซื้อ80 83ไปเลยแล้ว อายุเท่าไหร่ครับ
41
อ้าวซื้อ41โอเคนะครับงวดนี้ฟัน3ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ครั้งแรกนะครับที่เข้ากล้องนะครับโอ้เป็นคนที่เข้ากล้องยากมากนะครับ นี่ก็ถือว่าผมนี่ กว่าจะพูดได้นะครับว่าได้เลขตัวไหนนะครับต้องอ้อนวอนนะครับว่า ชอบตัวไหนนะครับเห็นน้องเขาบอกว่าฟันเลขให้ตัวเดียวนี่มันเข้าตลอดเลยนะครับงวดนี้พี่เขาฟัน3นะครับหลัก3มาแน่นอนนะครับไม่ล่างก็บนนะครับเดี๋ยว เราได้หลายๆสูตรเดี๋ยวเราจะมารวมกันก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและมารับชมนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ1 ธันวาคม 2563 ฟัน3ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนนะครับไม่ล่างก็บนชอบก็ไปจับเอา ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ